ไขรหัสทางสู่นิพพาน นิพพานคือไม่ปรุงนั่นเอง นิพพานในพุทธศาสนานั้น เมื่อกล่าวสำหรับคนทั่วไปแล้ว พึงเข้าใจเถิดว่ามันตรงกันข้ามกับคำว่า สังขาร โดยบาลีว่า สังขารา ปรมาทุกขา สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงได้ความว่า สิ่งที่เรียกว่านิพพานนั้นก็คือไม่ปรุงนั่นเอง อสังขตธรรม วิสังขาร ความปรุง คือเวียนว่ายไปในสังสารวัฏเป็นความทุกข์ ความไม่ปรุง คือมีสติปัญญาสูง ถึงขนาดที่ตัดผ่าวงกลมนี้ ได้ขาดกระจายออกไป ไม่ให้หมุนได้อีกต่อไป คือไม่เป็นสังสารวัฏวิวัตตะ อย่างนี้เรียกว่าไม่ปรุง เกิดมาเพื่อหยุดเสีย ซึ่งสังสารวัฏให้ถึงที่สุดของความทุกข์ คือไม่มีทุกข์เลย นี่เรียกว่านิพพาน อย่างนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องลึกลับ มหัศจรรย์ เหลือวิสัยของคน พุทธทาสภิกขุ ธรรมบรรยายเรื่อง เกิดมาเพื่อเดินทาง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด คำว่า ธรรมทั้งปวง แยกได้เป็นสองอย่างคือ หนึ่ง สังขตธรรม ธรรมที่ถูกปรุงแต่ง ได้แก่ ธรรมที่มีปัจจัย หรือสภาวะที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่ง สภาวะที่ปัจจัยทั้งหลายมารวมกันแต่งสรรขึ้น สิ่งที่ปัจจัยประกอบเข้า หรือสิ่งที่ปรากฏและเป็นไปตามเงื่อนไขของปัจจัย เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สังขาร ซึ่งมีรากศัพท์และคำแปลเหมือนกัน หมายถึงสภาวะทุกอย่าง ทั้งทางวัตถุและทางจิตใจ ทั้งรูปธรรมและนามธรรม ทั้งที่เป็นโลกียะและโลกุตตระ ทั้งที่ดี ที่ชั่ว และที่เป็นกลางๆทั้งหมด เว้นแต่นิพพาน สอง อสังขตธรรม ธรรมที่ไม่ถูกปรุงแต่ง ได้แก่ ธรรมที่ไม่มีปัจจัย หรือสภาวะ ไม่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่ง ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของปัจจัย เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วิสังขาร ซึ่งแปลว่า สภาวะปลอดสังขาร หรือสภาวะที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง หมายถึงนิพพานนั่นเอง สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ พอจุดอจุด ประยุตโต ที่มาจากหนังสือ ไตรลักษณ์ นิพพานเป็นอนัตตา ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง สังขารทั้งปวง ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา นั่นถูก แต่ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา นั่นถูกกว่า พุทธศาสนาสอนให้เห็นทุกอย่างโดยความเป็นธาตุ เป็นสักว่าธาตุ ไม่มีส่วนใดที่จะถือว่าเป็นสัตว์ เป็นบุคคล ตัวตน เรา เขา พุทธศาสนา มุ่งจะให้เห็นอนัตตา คือเห็นว่ามันไม่มีตัว ไม่มีตน สัตว์ บุคคล อะไร มีแต่สิ่งที่เรียกว่า ธาตุ ทีนี้ ในบรรดาธาตุทั้งหลายนั้น จะมีกี่สิบอย่าง กี่ร้อยอย่าง ก็สุดแท้ แต่สรุปแล้ว มันก็มีเพียงสองอย่างคือ สังขตธาตุ กับอสังขตธาตุ โดยสรุปย่อ สังขตธาตุก็คือ สิ่งที่มันมีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ทำให้หมุนเวียน เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีที่สิ้นสุด มันมีตัวมันเอง เป็นความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง อะไรประกอบกันเข้า เป็นสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าส่วนไหนก็ตาม ก็เรียกว่าธาตุทั้งนั้น ฉะนั้น สังขตธาตุจึงมีมากมายหลายสิบหลายร้อยอย่าง เรียกว่าสังขตธาตุ เพราะมีเหตุปัจจัย ปรุงแต่ง นี้ก็เรียกว่าธาตุ เท่านั้น ไม่ใช่สัตว์ บุคคล ตัวตน เรา เขา ทีนี้ อย่างที่สอง เรียก อสังขตธาตุ นั่น คือ ตรงกันข้าม สิ่งนี้ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง แล้วก็ไม่ปรุงแต่งสิ่งใด มันตรงกันข้ามกับสังขตธาตุ โดยประการทั้งปวง บางทีก็เรียกว่า นิโรธธาตุ ธาตุเป็นที่ดับแห่งธาตุทั้งหลาย บางทีก็เรียกว่า นิพพานธาตุ ธาตุเป็นที่ดับเย็นสนิท อย่างนี้ก็มี เรียกกันอย่างรัดกุม ก็ควรจะเรียกว่า อสังขตธาตุ คือธาตุที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ทรงตัวอยู่ได้โดยไม่ต้องมีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง มันจึงไม่เปลี่ยนแปลง มันจึงไม่ดูน่าเกลียด แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นสักแต่ว่าธาตุ สังขตธาตุก็เป็นแต่สักว่าธาตุ อสังขตธาตุก็เป็นแต่สักว่าธาตุ เพราะฉะนั้นมันจึงมีแต่อนัตตา สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา นั่นถูก แต่ธรรมทั้งปวง เป็นอนัตตา นั่นถูกกว่า คือว่าสังขารก็ตาม วิสังขารก็ตาม หมายความว่าที่เป็นสังขารก็ตาม ที่เป็นวิสังขารก็ตาม เป็นอนัตตาด้วย ส่วนที่ไม่เที่ยง ที่เป็นทุกข์นั้น มันเป็นแต่พวกที่เป็นสังขาร หรือเป็นสังขตธาตุ ฉะนั้นเราจึงกล่าวได้โดยสรุปท้ายในที่สุดว่า จะเป็นธาตุชนิดไหน มันก็ล้วนแต่สักว่าธาตุ ไม่ใช่สัตว์ บุคคล ตัวตน เรา เขา อะไรนี่ ฉะนั้นจึงไม่ถือว่านิพพานนั้นเป็นอนัตตา แต่แม้ว่าจะมีคนบางคน ครูบาอาจารย์บางท่าน สอนว่านิพพานเป็นอัตตา อะไรก็ตามใจเขา ไม่จำเป็นจะต้องไปถกเถียงกัน และนี่ต้องการจะชี้ให้เห็นว่า พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงไว้ชัดว่าที่เป็นสังขตะก็เป็นเพียงสักว่าธาตุ ที่เป็นอสังขตะก็เป็นเพียงสักว่าธาตุ ฉะนั้นเมื่อเป็นเพียงสักว่าธาตุแล้ว ก็เป็นตัวตนไม่ได้ ดังนั้นจึงเป็นอนัตตา ความรู้นี้ไม่เป็นที่ตั้งแห่งกิเลส แต่เป็นที่ดับแห่งกิเลส ไม่เป็นที่ตั้งแห่งกิเลส ก็ไม่อาจจะทำกรรม ดังนั้นก็ไม่มีกรรม ไม่มีผลกรรมด้วย อำนาจของความรู้ข้อนี้ นี่คือตัวพระพุทธศาสนา พุทธทาสภิกขุ ที่มาบรรยายธรรมหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับธาตุ ที่มาธรรมบรรยายชุด กขกกา การศึกษา พุทธศาสนา บรรยายเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เตสังวูปะสโม สุโข สงบสังขารเสีย ได้เป็นสุขอย่างยิ่ง เตสังวูปสโม สุโข สงบสังขารเสีย ได้เป็นสุขอย่างยิ่ง ไม่ใช่หมายถึงความตาย นั่น ภาษาคนโง่พูด ว่านอนอยู่ในโลง นั่นคือสงบสังขารเสียได้ เป็นภาษาชาวบ้าน ภาษาคน ภาษาธรรม สงบสังขารเสียได้ นั่นคือ หยุดการปรุงแต่งเสียได้ ไม่ปรุงแต่งกายสังขาร ไม่ปรุงแต่งวจีสังขาร ไม่ปรุงแต่งมโนสังขาร ทั้งชนิดบาป บุญ อเนยชา ไม่ว่าชนิดไหน หมด ไม่มีการปรุง มีหัวใจ รวมอยู่ที่ดับแห่งความผัสสะเสียได้ แล้วก็ไม่มีการปรุง ก็เรียกว่า สงบแห่งสังขาร สงบแห่งสังขารคือ หยุดการปรุง นี่ก็เป็นไวยพจน์แห่งพระนิพพาน พุทธทาสภิกขุ ธรรมบรรยายหัวข้อเรื่อง การสิ้นกรรม และไวยพจน์ของนิพพาน เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ ลานหินโค้ง สวนโมกพลาราม หยุดความทุกข์ ในกระแสปฏิจจสมุปบาท ความรู้สึกว่า ตัวกูของกูนี้ เรียกว่าอุปาทาน เกิดมาจากตัณหา ตัณหา ปรุงเป็นอุปาทาน ถ้าปฏิจจสมุปบาท ได้ส่งทยอยกันมาจนถึงตัณหา อุปาทานแล้ว มันก็เป็นมูลเหตุของความทุกข์ ได้โดยสมบูรณ์แล้ว นี่ แปลว่า เดี๋ยวนี้ เชื้อโรคฟักตัวเต็มที่แล้ว เชื้อโรคที่เข้ามาทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ในขณะของผัสสะ หรือเวทนานั้น เมื่อมาถึงขั้นของตัณหาอุปาทานี้ มันฟักตัวเต็มที่ ถึงขนาดจะเป็นอาการของโรค โดยสมบูรณ์แล้ว เพราะว่าหลังจากอุปาทาน ก็มีภพอุปาทาน ทำให้เกิดภพ ภพ แปลว่า ความมี ความเป็น ความมี ความเป็นของอะไร ก็ของตัวกู และของกูนั่นเอง กรรมภพ ก็คือ การกระทำที่ทำให้เกิด ตัวกู และของกู ถ้าเรียกว่าภพเฉยๆก็คือ ภาวะแห่งตัวกู เต็มที่ เป็นโรค เต็มที่ ภพให้เกิดชาติ ก็หมายความว่า ความเต็มที่นั้น มันแสดงออกมาเป็นชาติ คือ ความเกิดนี้ ตัวกูได้เกิดออกมาแล้ว เป็นความทุกข์ เป็นความแก่ ความตาย โศกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส มากมายเหลือที่จะจารในอาการ แต่รวมเรียกว่า ความทุกข์ เป็นทุกข์ ขณะนี้ก็คือ อาการที่เรากำลังเจ็บปวด ทุรนทุราย อยู่ด้วยผลของโรค นี้เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท ได้เป็นมา ได้ทยอยกันมา จนถึงกับเกิดโรค หรือเกิดทุกข์ ในทางปฏิบัติ เราหยุดมันเสียให้ได้ ตรงที่ไม่ให้ผัสสะปรุงเวทนา หรือถ้าพลาดตรงนั้น ก็ให้มาทำตรงที่ไม่ให้เวทนาปรุงเป็นตัณหา หลังจากนี้แล้วก็ช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราพยายามมีธรรมะกันให้ได้ ตรงที่ตาเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกได้กลิ่นนี้ โดยที่เราศึกษาอบรมกันอยู่เป็นประจำในข้อที่ว่า สิ่งทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่น ถือมั่น แปลว่า คนธรรมดา เขามีแนวว่า ถ้าเกิดผัสสะแล้ว เกิดเวทนา แล้วเกิดตัณหา อุปาทาน ภพ ชาติ นี้เป็นทางที่เดินกันจนเตียนโล่งไปหมด เดินง่ายที่สุด แต่เราไม่เอาอย่างนั้น พอมีผัสสะกระทบแล้ว เราก็วกกลับเดินไปในทางของสติปัญญา ไม่เดินไปทางตัวกู ของกู อย่างนี้ไม่มีทุกข์เลย ทุกวันทุกคืน จะไม่มีทุกข์เลย แล้วถ้าทำได้เก่ง คือทำไปตามวิธีที่ถูกต้องถึงที่สุดแล้ว เป็นพระอรหันต์ได้ในตัวเอง ถ้าเอาตามหลักที่พระพุทธเจ้ากล่าว มันก็มีหลักง่ายๆคือ หลักที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระสาวก ชื่อพาหิยะว่า ดูก่อน พาหิยะ เมื่อใดเธอได้เห็นรูป สักว่าตาเห็น ได้ฟังเสียง สักว่าหูได้ยิน ได้ดมกลิ่น ก็สักแต่ว่าได้กลิ่น ได้ลิ้มรส ก็สักแต่ว่าได้ชิม ได้สัมผัสผิวหนัง ก็สักแต่ว่าเป็นการกระทบทางผิวหนัง จะคิดนึกขึ้นมาในใจ ก็สักแต่ว่ารู้สึกตามธรรมชาติขึ้นมาในใจ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว เมื่อนั้นตัวเธอจักไม่มี คือตัวกูไม่มี เมื่อตัวเธอไม่มี การวิ่งไปทางโน้น หรือวิ่งมาทางนี้ หรือหยุดอยู่ที่ไหนก็ตาม มันก็ไม่มี นั่นแหละ คือที่สิ้นสุดของความทุกข์ นั่นแหละ คือนิพพาน พุทธทาสภิกขุ ที่มาจากธรรมบรรยายเรื่องใจความทั้งหมดของพระพุทธศาสนา ทอจุด ซอจุด ปัญญาวุฒโธ รวบรวม ที่มาจากเพจเฟซบุ๊ก พุทธธรรมพุทธทาสภิกขุ โดย ทอจุดสอจุด ปัญญาวุฒโธ